สวัสดีครับ กลับมาพบกับวิพากษ์ลูกหนังจากสามกระแสหลักโดยเชียร์หน้าคอม วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า ตุลาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นตัวชัวร์ตัวเต็งร้อยกันเหมือนเดิมครับ โดยที่ค่ำคืนวันนี้เราจะไปลุ้นศึก เวียสคุสลิกาฟินแลนด์ครับ เป็นการพบกันระหว่างอินเตอร์ตูคูครับ ทีมอันดับที่สามของตารางครับ เจอกับคูพีเอสครับ ทีมนำจ่าฝูง อินเตอร์ตูคูนะครับเดิมทีเนี่ยมีผลงานที่ดีมีฟอร์มที่แข็งแกร่งมาก แต่อยู่ๆนะครับ พวกเขาก็ drop ลงมาดื้อๆถ้าย้อนกลับไปดูในเก้าเกมหลังสุดจากทุกรายการ พวกเขาชนะได้แค่เกมเดียวก็คือเกมที่เปิดบ้านเอาชนะลาติ สามศูนย์ อย่างที่ท่านเห็นนี่แหละ ส่วนที่เหลือน่ะไม่เสมอก็แพ้นะครับ อย่างสี่เกมหลังเนี่ยถ้าดูจัดๆจะเห็นเลยว่าเกมในบ้านเนี่ยลงเล่นมาทั้งหมดสี่เกมเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองนะนี่คือเกมในบ้านล้วนๆเลยนะ ในขณะที่ทาง คูพีเอส นะครับ ก็จ่าฝูงครับ เราอาจจะคุ้นหูคุ้นตาทีมนี้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะผ่านการโลดแล่นในศึกยูโรปาลีกมา ผลงานแน่นอนครับดีนะครับ ผลงานดีเลย ในลีกก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ อ่า เรียกว่างานลาดงานหลวงก็ไม่ตกหล่นนะครับ แม้จะลุยยุโรปแต่ว่าเกมในลีกก็ยังค่อนข้างต่อเนื่องในการเก็บแต้มเก็บคะแนนเก็บชัยชนะด้วยซ้ำไปนะก็จะเห็นว่าพวกเขาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งสี่เกมหลัง ปัจจุบันนี้นำนำเป็นจ่าฝูงเนี่ยแต้มห่างจากอินเตอร์ตูคูในระยะห่างสองทีมนี้ประมาณอาจจะเกือบเกือบแปดเก้าแต้มแล้วนะครับสถิติการเจอกันของเกมคู่นี้สี่ครั้งหลังสุด คูพีเอส ชนะไปสามนัดนะครับ เสมอไปหนึ่งนัด เอาแหละ อย่างน้อยๆวันนี้มันก็เป็นศึกหัวตารางนะครับ อันดับสามเป็นจ่าฝูงนะครับ แล้วก็เป็นบ้านในอินเตอร์ตูคูด้วยก็คงจะลุ้นกันสนุกแหละ อย่างไรก็ตามครับ ข้อมูลหลักของเรานะครับ ตัวชี้วัดในการลงทุนยังคงเหมือนเดิมครับ วันนี้ค่าเฉลี่ยราคาพูจะเป็นอย่างไรนะครับ ค่าเฉลี่ยแฮนดิแคปจะอยู่ฝั่งไหน และกระแสการลงทุนเขาเลือกลงทุนข้างใดกัน เดี๋ยวเราไปตามดูสามกระแสหลักพร้อมๆกันครับ ซึ่งก่อนอื่นครับเชียร์นะคอมครับแจ้งให้ทราบครับว่านอกเหนือจากตัวที่ให้ในคลิปนี้แล้วเนี่ย เรายังมีอีกหนึ่งคู่ครับที่คัดไว้เพื่อการลงทุนโดยเฉพาะครับ ท่านใดอยากได้ไปลงทุนเอาไปต่อยอด เอาไปทำกำไร เอาไปยืนคู่ตัวในคลิปนี้ก็ได้ เราขอเป็นแค่ค่าขนมถูกๆสิบบาทครับ แค่ท่านพิมพ์ภาษาอังกฤษคำว่าชัวร์ S U R E ส่งมาที่ สี่แปดสองแปดห้าห้าศูนย์ ครับ ข้อความเดียวจบเลยครับ ไม่มีการผูกมัดอะไรนะ เป็นบริการที่เรียกใช้รายวันเท่านั้น นอกเหนือจากนี้เราจะมีบริการเสริมทายสกอร์สูงต่ำมาฝากด้วย อันนี้เป็นความชอบโดยส่วนตัวของเชียร์หน้าคอมนะ จะคัดเอาคู่ใดคู่หนึ่งที่มั่นใจที่สุดเรื่องของสกอร์ จะนำมาลงทุนเองนี่แหละ ก็เอามาฝากด้วยนะครับ ท่านใดคอเดียวกันชอบเหมือนกันหรืออยากลุ้นอยากลอง ของแค่ค่าขนมสิบบาทเช่นเดียวกันครับ พิมพ์คำว่า win W I N นะครับ ส่งมาที่ สี่แปดสองแปดห้าห้าศูนย์ ข้อความเดียวจบเช่นกันครับ ก็ขอฝากทั้งสองบริการนี้ไว้ด้วยนะครับ คิดว่าเป็นการสนับสนุนเชียร์หน้าคอมกันแล้วกัน ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งจริงๆครับ ส่วนกระแสตามภูเฉลี่ยคู่อินเตอร์ทูคูกับคูพีเอส เปิดมาเจ้าบ้าน สองจุดสี่ ครับ ช่องเสมอ สามจุดสาม ครับ ช่องที่เยือน สองจุดเจ็ด ครับ ตัวเลขถือว่ามีความใกล้เคียงกันนะ ในการเปิดมาเริ่มต้นทั้งสามช่อง ไม่ห่างไม่แตกต่างอะไรกันสักเท่าไหร่ ก็พอเข้าใจได้ในความเป็นเจ้าบ้านความเป็นทีมเยือนนะครับ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็ถือว่าขยับพอสมควรนะ ช่องเจ้าบ้านจาก สองจุดสี่ เพิ่มเป็น สองจุดห้า ช่องเสมอจาก สามจุดสาม ลดเหลือแค่ สาม ช่องทีมเยือนจาก สองจุดเจ็ด ลดเหลือ สองจุดหก นั่นหมายความว่าวันนี้อัตราภูขยับเพิ่มขึ้นนะในช่องเจ้าบ้าน และก็ลดลงในช่องเสมอและลดลงในช่องทีมเยือนนั่นเอง แฮนดิแคปเป็นราคาเสมออินเตอร์ตูคูนะ หรือบางท่านอาจจะเจอลบสิบก็ได้ หรืออาจจะเจอเป็นอินเตอร์ตูคูต่อปอปาก็ได้นะครับ ประมาณนี้เลยแต่ราคาหลักๆกลางๆเนี่ยคือราคาไม่อินเตอร์ตูคูไม่เสมออินเตอร์ตูคูก็เป็นลบสิบนะครับ ซึ่งในกรณีราคากลางปกติเนี่ยเสมออินเตอร์ตูคูจ่ายชาวบ้านราคาเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าศูนย์ จ่ายบอลรอง สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครับ แต่หัวจ่ายท้ายเท่ากันครับ หนึ่งจุดเก้าห้า หนึ่งจุดเก้าห้า หัวท้ายเท่ากันเลย ซึ่งจริงๆแล้วเรทเนี้ยนะครับ ผมเคยบอกหลายครั้งว่าเรทเนี้ยมัน หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดเก้า หัวท้ายเนี่ยมักจะเป็นบอลรองเข้าหรือว่าเป็นบอลที่ชอบจะเสมอกัน ซึ่งจริงๆเรทนี้กับอัตราภูไปทิศทางเดียวกันนะครับ เพราะว่าจะเห็นว่าอัตราภูอ่ะมันเลื่อนลดลงช่องเสมอเยอะมากจาก สามจุดสาม ลดเหลือลดเหลือแค่สามอ่ะ ซึ่งมันเข้าพอดีเลยกับไอ้ หนึ่งจุดเก้าห้า กับ หนึ่งจุดเก้าห้า เนี่ย แต่อย่างไรก็ตามครับ ถ้าดูราคาเริ่มต้นแล้ว มันหมายถึงการขยับเข้าหามันรองนะ ถูกไหม ตอนแรกมัน หนึ่งจุดเก้าศูนย์ กับสองถ้วนๆนะ มาเป็น หนึ่งจุดเก้าห้า หนึ่งจุดเก้าห้า ปรับเพิ่มขึ้นในช่องบ้านและลดลงในช่องทีมเยือน ราคามันเลยมาเท่ากันนะนั่นคือแฮนดิแคปนะวันนั้นแฮนดิแคปถ้ามองตามการปรับคือเอียงเข้าหามันรอง หรือเหลี่ยมเสมอ กระแสการลงทุนวันนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ฝั่งอินเตอร์ตูคูเจ้าบ้าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ฝั่งคูพีเอสทีมเยือนจ่าฝูง วันนี้กระแสการลงทุนก็ยังเชื่อใจคูพีเอสนะแม้จะออกมาเล่นนอกบ้านก็ตาม แล้วส่องจากตาภูและแฮนดิแคปแล้ว ก็ดูแล้วถือหางคูพีเอสก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรเลย นะครับออกจะเข้าท่าเข้าทางกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าตาภูก็ขยับไปหาพวกเขา แฮนดิแคปก็เช่นเดียวกัน และนอกเหนือจากนี้ ผมแถมให้ในเรื่องของสถิติการเจอกันสิบครั้งหลังสุดเนี่ย อินเตอร์ตูคูชนะคูพีเอสได้แค่เกมเดียวนะ ที่เหลือน่ะ เป็นคูพีเอสชนะซะเยอะเลยแล้วก็มีเสมอบ้าง เพราะฉะนั้นแล้วทั้งหมดทั้งมวลนะวันนี้กอดคอคนกลุ่มใหญ่ครับ สวนรองคูพีเอสครับเป็นทีเด็ดตัวเน้นตัวชัวร์ตัวเต็งร้อยประจำค่ำคืนวันนี้ พร้อมพ่วงด้วยสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ไว้ด้วย สุดท้ายครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ครับ ก็ขอฝากช่องเชียร์หน้าคอมไว้ด้วยครับ ช่วยกันครับกดไลค์ครับกดแชร์ครับกด subscribe ครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ทุกท่านจะได้ไม่พลาดทุกการวิเคราะห์ของเรา นะครับอย่างไรก็ตามก็ขออวยพรอวยชัยให้ทุกท่านนะครับโชคดี มีเงินใช้ ร่ำรวยกันทุกๆคนเลยนะครับและกลับมาเจอเจอกับเชียร์หน้าคอมได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ